ศึกษาใหม่นี้การศึกษาของประเทศไทยก็เหมือนจะเดินทางย้อนยุคกลับไปเหมือนบ้านเมืองเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแม้จะเว้นวรรคไปสิบปีแต่นโยบายแจกแท็บเล็ตก็ย้อนกลับมาอีกครั้งในสมัยรัฐบาลเพื่อไทยเป็นนโยบายที่ถูกพูดถึงตั้งแต่การหาเสียงเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยท่านผู้ชมครับผมมีคำถามอย่างนี้นโยบายที่สวยหรูนี้จริงๆแล้วเนี่ยสามารถแก้ปัญหาการศึกษาเด็กไทยและการพัฒนาศักยภาพคนไทยได้ตรงจุดหรือเป็นเพียงคิดนโยบายขึ้นมาเพื่อหวังใช้งบประมาณและเอื้อประโยชน์ต่อการหาโอกาสในช่องโหว่เพื่อดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างกันแน่ที่ผ่านมาหลายสิบปีงบประมาณแผ่นดินถูกจัดสรรให้กับกระทรวงศึกษาเป็นอันดับต้นๆของประเทศแต่ทำไมการศึกษาไทยจึงถดถอยมาถึงจุดนี้ได้ท่านผู้ชมหดหู่ใจไหมเรามีรัฐมนตรีการศึกษาของไทยตั้งไม่รู้กี่คนต่อกี่คนเหมือนกับเราเดินไม่เป็นเราทำได้อย่างเดียวคือย่ำอยู่กับที่หรือเดินถอยหลังมันสิ้นหวังจริงๆท่านผู้ชมเศร้าหรือเปล่าผมเศร้าขออนุญาตเลียนแบบพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธุ์ม่วงหน่อยคุณอายหรือเปล่าคุณไม่อาย